เอาละฮะ ก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ทุกท่านกำลังรับชม MMusicgamer อยู่วันนี้อยู่กับผมอ้ำนะฮะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ร้านเกม Devil Steam Market Store ที่channel เก่าผมก็เคยได้ลองไปแล้วนะฮะ ก็ มันเขาก็ถ้าให้ผมคิดนะ ผมก็ว่าร้านนี้ก็ดีนะ เพราะว่าเป็นร้านเพื่อนผมนะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันจะช่วยเพื่อนใช่ไหมเนะไม่ใช่นะ ก็แนะนำเพราะว่าร้านนี้เขามีการแจกเกมเนี่ยแจกเกมดูซีอาร์ตเนี่ย นี่ชักซีเกมเมอร์ก็มาซื้อเกมร้านนี้บูลลี่นะฮะ นี่เขามีเกมดีๆเยอะ เนี่ยชักซีเกมเมอร์ นี่เกมรับฝากซื้อผมก็ได้ซื้อ Counter Strike Global Offensive นะฮะ 270 2นี่เขามีการแจกเกม แล้วมันเป็นเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์และราคาถูกด้วยนะ แล้วก็มีกิจกรรมแจกเกมอย่างนี้ แจกเกมดีๆ เพจนี้ก็ดีนะ เพราะมันเป็นร้านเพื่อนผม ไอสัตว์ นี่กูจะซื้อเพราะร้านเพื่อนกูใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรา